หลายพันปีก่อนมีคนมากกว่าครึ่งโลกที่เชื่อว่าโลกแบน หากเดินทางไปสุดลูกหูลูกตาในดินแดนกลางทะเล จะไปถึงขอบของโลก แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป เทคโนโลยีก้าวหน้าหลายร้อยเท่า ทำให้มนุษย์ให้คำตอบได้ชัดเจนเป็นรูปธรรมว่าโลกของเราเป็นทรงกลม คำถามคือ ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆก็เป็นทรงกลมเช่นเดียวกัน แล้วอะไรล่ะ คือตัวแปรสำคัญที่ทำให้มวลเหล่านี้รวมตัวกันเป็นทรงกลม สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ และถ้าใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ด สามารถกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ มนุษย์ทุกคนบนโลกล้วนรู้จักแรงโน้มถ่วงดี เพราะเป็นแรงที่ช่วยยึดเราไว้กับพื้นของโลก เรารับรู้ตั้งแต่เกิดว่าถ้าเราปล่อยของที่กำลังถืออยู่จากมือของเรานั้น มันจะตกลงพื้นทันทีอย่างแน่นอน ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันอธิบายว่าไม่ใช่เพียงแค่วัตถุที่จะต้องถูกดึงดูดให้ตกลงสู่พื้นโลกเพียงเท่านั้น แต่ทุกๆวัตถุในเอกภพนั้นมีแรงดึงดูดระหว่างกันอยู่ นั่นหมายความว่าไม่เพียงแค่โลกที่ดึงดูดเรา แต่เราก็ดึงดูดโลกด้วย รวมไปถึงดวงจันทร์ ดาวอังคาร และทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ล้วนแล้วแต่สร้างแรงดึงดูดต่อเราทั้งสิ้น คำอธิบายข้างต้นบ่งบอกว่าแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงนั้น จะดึงดูดเอาวัตถุต่างๆเข้ามาหาตัวเอง หรือลงสู่พื้น แต่แรงโน้มถ่วงยังมีคุณสมบัติอีก2ข้อที่สำคัญมากๆที่เราอาจนึกไม่ถึง หรือคาดไม่ถึงเท่าไหร่นัก และคุณสมบัตินี้ดันเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราได้คำตอบว่าทำไมดาวเคราะห์และดาวฤกษ์จึงเป็นทรงกลม ซึ่งคุณสมบัตินั้นคือ ประการแรก วัตถุทุกอย่างในอวกาศสามารถสร้างแรงโน้มถ่วงได้ไม่เว้นแม้แต่ตัวเราเอง มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราก็สามารถสร้างแรงดึงดูดได้เช่นเดียวกัน เราอาจจะกำลังดึงดูดวัตถุอะไรก็ตามที่อยู่รอบๆตัวเราเข้ามาหาเรา คำถามคือ แล้วทำไมเราถึงไม่รู้สึกถึงความดึงดูดนั้นเลย คำตอบง่ายๆมากครับ เพราะว่าแรงดึงดูดของเรานั้นมันน้อยเกินไป ใช้คำว่าน้อยมากๆเลยก็ว่าได้ ทำให้วัตถุที่เราดึงดูดนั้นไม่แสดงอาการเลยแม้แต่น้อยว่าถูกเราดึงดูดอยู่ ไม่เว้นแม้แต่ดิน ฟ้า อากาศ น้ำ ก้อนหิน ใบไม้ใบหญ้า ก็มีแรงดึงดูดเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ก็คงไม่มีผลอะไรกับเรา แต่เราลองมองภาพให้กว้างและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ องค์ประกอบเหล่านี้รวมตัวกันจนกลายเป็นโลก จึงทำให้สร้างแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงมหาศาล มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราจึงยืนได้บนพื้นผิวของโลก ทั้งนี้ทั้งนั้น ค่าแรงโน้มถ่วงของแต่ละที่แต่ละวัตถุก็แตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่น ดาวอังคารมีแรงโน้มถ่วงที่น้อยกว่าโลก ทำให้เมื่อคุณอยู่บนดาวอังคาร คุณจะมีน้ำหนักที่น้อยลง และกระโดดได้สูงกว่าที่โลกอย่างแน่นอน ประการที่ 2 ทุกๆแรงโน้มถ่วงของวัตถุในจักรวาล จะสร้างแรงดึงดูดทุกทิศทาง เพื่อดึงดูดทุกอย่างเข้ามาที่จุดศูนย์กลางของวัตถุนั้นๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเอาน้ำขึ้นไปบนอวกาศ น้ำจะสร้างแรงดึงดูดของตัวมันเอง และเมื่ออยู่ในจุดที่พ้นแรงโน้มถ่วงของโลก น้ำจะมีแรงดึงดูดเข้าจุดศูนย์กลาง หวบรวมกันจนเป็นวงกลม ไม่หก ไม่ไหล ไม่กระเด็นไปไหนเลย หรือเอาให้กว้างขึ้นครับ การกำเนิดดาวเคราะห์ วัตถุที่อยู่รอบๆจุดกำเนิดดาว ก็จะถูกวัตถุที่มีแรงดึงดูดมากกว่า ดึงดูดเข้ามาหาในทุกทิศทาง หวบรวมตัวกันเป็นวงกลม ก่อกำเนิดดาวเคราะห์ทรงกลมในที่สุด คำอธิบายของคุณสมบัติของแรงโน้มถ่วงทั้งสองประการที่กล่าวมานี้ ทำให้เราเข้าใจถึงที่มาของทรงกลมในวัตถุต่างๆ ที่กำเนิดขึ้นทั่วจักรวาลว่าที่มาที่ไปนั้นเป็นอย่างไร สมมุติในอีก 5,000 ล้านปีข้างหน้าดวงอาทิตย์ของเราขยายตัว และเกินกินดาวโลกของเราเข้าไป มวลของโลกก็จะถูกแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของดวงอาทิตย์หลอมดูดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทรงกลมของดวงอาทิตย์ในที่สุด ความจริงอีกหนึ่งเรื่องที่เราควรที่จะนำมาประกอบในทฤษฎีทรงกลมของวัตถุต่างๆในจักรวาล คือจริงๆแล้วไม่มีดาวดวงไหนที่เป็นทรงกลมสมบูรณ์เลย แม้แต่ดวงเดียว บางดวงอาจจะเป็นกึ่งๆวงรี หรือบางดวงอาจจะเป็นไม่เป็นทรงกลมเลย เช่น ดาวหาง หรือดาวเคราะห์แคระบางดวง หากจะอธิบายเพิ่มเติมเพื่อความถูกต้องมากขึ้น คำอธิบายนั้นคือ ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์มีรูปทรงแบบทรงกลมแป้น หรือเป็นทรงกลมที่ตรงกลางโป่งออกเล็กน้อย เหมือนลูกบอลที่ถูกนั่งทับไว้ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบระยะทางในการเดินทางของโลกของเรา ถ้าเราเดินทางจากขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้ไปกลับ เราจะได้ระยะทางทั้งหมด 39,931 กิโลเมตร แต่ถ้าเราเดินทางตามเส้นศูนย์สูตรจะได้ระยะทางประมาณ 40,070 กิโลเมตร ซึ่งมากกว่าจุดแรกเล็กน้อยราวๆประมาณ 0.3% บ่งบอกเป็นนัยสำคัญว่าโลกของเราไม่ได้เป็นทรงกลมสมบูรณ์ 100% แต่เป็นทรงกลมแป้นเล็กน้อยนั่นเองครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดวัตถุในจักรวาลที่เราค้นพบไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์หลายพันดวงหรือดาวเคราะห์มากกว่า 5,000 ดวงที่เราค้นพบแล้วล้วนแล้วแต่เป็นทรงกลมเกือบสมบูรณ์โดยทั้งสิ้นทำให้เราสรุปได้แบบชัดเจนว่าแรงโน้มถ่วงของวัตถุต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่ถูกดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเข้ามาในทุกทิศทางจนกำเนิดเป็นวัตถุใหม่ๆอยู่เรื่อยๆในจักรวาล ทำให้ดาวบางดวงร้อนเหมือนไฟดาวบางดวงเย็นเหมือนน้ำแข็งหรือดาวบางดวงก็โชคดีเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตอย่างโลกของเราได้กำเนิดขึ้นมาในจักรวาล